กลุ่มอาชีพสตรีทอผ้าไหมผ้าฝ้ายบ้านสร้างหมากแข้งหมู่ที่ 7 ตำบลปะอาว อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี เป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่ได้กู้ยืมเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อต่อยอดอาชีพของกลุ่ม และประสบความสำเร็จด้านการบริหารจัดการและการบริหารหนี้ รวมถึงกลุ่มสตรีกลุ่มนี้สามารถสร้างช่องทางการจำหน่ายผ้าไหมผ้าฝ้ายอย่างเป็นล่ำเป็นสัน สามารถทอผ้าออกจำหน่ายได้ตลอดทั้งปี
ทีนี้เรารวมกลุ่มกันไปยืมเงิน ยืมมาแล้วเราก็ มาซื้ออุปกรณ์ ซื้อด้าย ซื้อฟืม ซื้อ อัก ซื้อหลา ไอ้ที่ปั่นหลอด เราก็มาแบ่งกันไปทำที่บ้าน พอทำเสร็จเราก็มารวมกลุ่มกัน ก็มี คนขาย ทีนี้เขาก็สั่งทางไลน์ ทางเฟซเราก็ส่งไปค่ะ เราก็ มารวมหักเป็นเงิน อีกส่วนหนึ่งเราก็แบ่งใช้หนี้ค่ะ เราไม่ได้ติดค้าง
จากการรวมกลุ่มสตรีในชุมชน ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ เริ่มต้นเพียง 6 คน และได้มีการต่อยอดเรียนรู้การทอผ้าในรูปแบบต่างๆ เพิ่มเติม อาทิผ้าพันคอที่มีลวดลายเป็นอัตลักษณ์ของตนเอง จนสร้างความนิยมและความชื่นชอบสำหรับกลุ่มลูกค้าที่นำไปเป็นของฝาก และมีผ้าที่หลากหลายชนิด เช่นผ้าไหม ผ้าฝ้าย ทำให้กลุ่มสตรีผู้สูงอายุของชุมชนนี้ สามารถทำรายได้ให้กับครอบครัวเดือนละ 2-4,000 บาท และลดภาระลูกหลาน สามารถพึ่งพาตนเองได้
เราทำได้แล้วก็มารวมกันขาย แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็เก็บเงินไว้ใช้หนี้นะคะ อีกส่วนหนึ่งเราก็ไปบริหารในครอบครัวค่ะ เป็นเดือนเราเฉลี่ยใช่ไหมคะ เราเฉลี่ยมันจะ ได้อยู่เดือนละ 2,000 ประมาณเดือนละ 2,000 บางเดือนมันก็ 4,000 ก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นไหมอย่างนี้มันก็ได้บางเดือน เขาขายดีเขาก็ได้เป็นหมื่น มันก็ดีขึ้นมันไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนนี้ รู้สึกว่ามันจะลำบากค่ะตอนนี้เราก็พอมีพอใช้นะคะ พอได้เก็บได้กำมั่ง
กลุ่มสตรีทอผ้าไหมผ้าฝ้ายบ้านสร้างหมากแข้งได้มีการเลี้ยงหม่อนไหมเป็นแปลงย่อยเองเพื่อลดต้นทุนการซื้อไหมซึ่งการเลี้ยงไหมนี้ยังสามารถนำไปจำหน่ายเส้นไหมให้กับกลุ่มทอผ้าอื่นๆก็กลายเป็นรายได้เพิ่มเติมขึ้นมาด้วย ด้วยความสำเร็จของการบริหารจัดการหนี้กองทุนในก้อนแรกกลุ่มสามารถใช้หนี้ได้ตรงตามเวลา 2 ปีจากการกู้ยืมมาครั้งแรกจำนวน 100,000 บาทซึ่งครบกำหนดไปในปี 2562 และวางแผนการตลาดอย่างชัดเจนจึงทำให้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดอุบลราชธานีได้มีการอนุมัติเงินก้อนที่ 2 จำนวน 141,000 บาทในปี 2563 นี้ กลุ่มสตรีบ้านสร้างหมากแข้งยืนยันว่ากลุ่มได้ประสบความสำเร็จและเห็นความแตกต่างด้านคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ระหว่างก่อนการกู้ยืมและหลังการกู้ยืมเงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดอุบลราชธานีที่ได้สร้างโอกาสให้กับกลุ่มสตรีที่มีผู้สูงอายุและได้ใช้ความรู้ความชำนาญในการทอผ้าไว้เป็นอาชีพเสริมและมีรายได้ตลอดทั้งปีและบางรายก็ยังยึดเป็นอาชีพหลักของครอบครัวจากการส่งเสริมของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี